การเมืองเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเราอย่าไปคิดแบบนั้นนะครับแล้วก็ได้คุยกันในครม.ว่าอย่าไปคิดแบบนั้นเลย
ไม่ ครับ
นะฮะทีนี้ผมยกตัวอย่าง นะครับว่าพอเรามีนโยบายของรัฐบาลเราบอกเรียนฟรี
อืม
นะครับผมว่าเรื่องงบเรียนฟรีมันก็ต้องจัด
อืม
ใช่ไหมครับแต่ว่าไม่ว่าพรรคไหนจะดูกระทรวงศึกษางบเรียนฟรีก็ต้องจัดนี่ผมยกเป็นตัวอย่างบังเอิญเป็นประชาธิปัตย์เท่านั้นเองนะครับนี่ผมก็อยากจะเรียนให้ทราบว่า
ครับ แต่บังเอิญเป็นประชาธิปัตย์ดู
เราไม่ได้ไปดูว่าอ๋อเป็นพรรคนี้เลยตัดน้อยเป็นพรรคนี้ตัดเยอะทำอย่างนั้นไม่ได้หรอกครับ
ครับ
แล้วก็กระทรวงที่ผมขอให้ดูแลเป็นพิเศษเนี่ยนะครับก็เป็นกระทรวงซึ่งมีรัฐมนตรีหลายหลายพรรคที่ดูแลอยู่
ครับ
นะครับอย่างแรงงานเนี่ยประชาธิปัตย์ก็ดูแล
ครับ
นะครับแต่อุตสาหกรรมเป็นเพื่อแผ่นดินพาณิชย์เป็นภูมิใจไทยก็จะกระจายกันไป
อืม
นะครับเราก็จะมาดูทุกอย่างเนี่ยให้ยึดในเรื่องของงาน
ครับ
ยึดเรื่องของยุทธศาสตร์ยึดให้เป็นไปตามเป้าหมายของเรา
ครับ
นะครับว่าจะต้องกระตุ้นแล้วก็ฟื้นเศรษฐกิจให้ได้โดยเร็ว
ในที่ประชุมครม.เมื่อวันพุธที่ผ่านมาตอนที่มีการพูดถึงการตัดงบของแต่ละกระทรวงเนี่ยนะฮะมีการถกเถียงกันเยอะไหมครับ
จะมีกระทรวงที่เขาถูกตัดงบประมาณไปแล้วก็ไม่ได้รับเงินในส่วนนอกงบประมาณเลย
อืม
ที่เขาก็พูดขึ้นมาว่าขอให้ช่วยดูแลหน่อยเพราะว่าไม่งั้นเขาอาจจะทำงานยากขึ้นนะกระทรวงพาณิชย์กระทรวงยุติธรรม
เช่น ครับ อืม
กระทรวงอุตสาหกรรม
อืม
นะครับและบางกระทรวงผมก็พูดให้เลยก่อนที่เขาจะพูดนะฮะเพราะรู้ว่าเขาจะต้องพูดนะฮะเช่นกระทรวงการต่างประเทศหรือว่ากระทรวงกลาโหมหรือว่า
อ่า
กระทรวงอีกบางกระทรวงอย่างเงี้ยครับ
ครับงบของกองทัพที่ถูกตัดไปเนี่ยท่านนายกมั่นใจไหมครับว่า จะไม่มีความรู้สึกตะขิดตะขวงใจของกองทัพกับรัฐบาล
ผมมีโอกาสได้คุยกับผู้นำเหล่าทัพนะครับผมคิดว่าท่านก็ เข้าใจสถานการณ์ นะครับเราก็เคยผ่านปัญหาอย่างนี้มาเมื่อปี
ครับ
2540 เหมือนกัน
อ่า
นะครับแต่ว่าผมก็ได้ เรียนกับทางผู้นำเหล่าทัพว่าผมเข้าใจดีนะฮะเหมือนกับที่เราเล่าให้พี่น้องประชาชนฟังเมื่อสักครู่
ครับ
ว่า 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันถูกปรับลดไปเยอะและมันมีความจำเป็นนะครับแต่ว่าผมก็ขอการยืนยันในแง่ความพร้อมมา
ครับ
นะครับเพราะว่าถ้าเราจัดงบประมาณไปสุดท้ายเนี่ยมีขั้นตอนที่เป็นปัญหา ทำให้โครงการเดินไม่ได้
อืม
เงินก็ไม่ได้ใช้
อืม
นะครับมันก็เป็นการเสียโอกาสของการทำงานของรัฐบาลในส่วนอื่น
ครับ
ผมยังคิดว่าในช่วงที่จะมีการดูรายละเอียดกันเพิ่มเติมนะครับทางกองทัพก็คงจะมีคำตอบมาแล้วก็รัฐบาลก็จะพิจารณาให้ครับ
ครับการประชุมรัฐมนตรีสาธารณสุขอาเซียนที่เพิ่งจบไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาโดยภาพรวมแล้วเนี่ยท่านนายกพอใจไหมฮะ
ผมพอใจนะครับเพราะว่า เป็นอีกโอกาสหนึ่งซึ่งภูมิภาคอาเซียนเนี่ยนะครับได้แสดงให้กับชาวโลกเห็น ว่าเวลามีปัญหาที่มันเป็นปัญหาข้ามชาติเนี่ย
ครับ
นะครับ ภูมิภาคเราเนี่ย มีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน แล้วก็มาดูลู่ทางในการเสริมความพร้อมซึ่งกันและกัน
ครับ
นะครับแล้วก็ที่น่าดีใจก็คือว่า จากเดิมเราพูดถึงอาเซียน
ครับ
นะครับสุดท้ายเป็นอาเซียนบวก3 นะครับคือทางจีนเกาหลีญี่ปุ่นมาร่วมด้วยนะครับแล้วก็ได้มีการมาพูดถึงมาตรการทั้งในเรื่องของที่แต่ละประเทศทำอยู่แล้ว
ใช่ฮะ ครับ อืม
และตรงไหนบ้างที่มันจะเป็นมาตรฐานที่เสริมเข้าไป
อืม
นะครับแล้วก็การช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน
ครับ
นะเช่น เรื่องของการเตรียมความพร้อมในเรื่องยาเรื่องวัคซีนเรื่องอะไรต่างๆไปจนถึงมาตรการเวลาที่มีการเดินทาง นะครับโดยมีการพูดถึงเรื่องว่า ประเทศไหนซึ่งตรวจพบผู้ติดเชื้อเนี่ยก็คงจะต้องมีการ เข้มงวดในการตรวจคนขาออกด้วย
ครับ
ส่วนใหญ่จะตรวจขาเข้า
ใช่
นะฮะแต่ว่าถ้าเกิดเราอยากจะช่วยกันทุกประเทศเนี่ยความจริงประเทศไหนที่มีการติดเชื้อแล้วเนี่ยขาออกก็ควรจะต้องช่วยดูด้วย
ครับ
นะครับ
การที่การประชุมรัฐมนตรีสาธารณสุขอาเซียนเนี่ยเป็นไปด้วยความเรียบร้อยผมหมายถึงว่าไม่มีเหตุการณ์ชุมนุมประท้วงเนี่ยตรงนี้เป็นความมั่นใจอย่างหนึ่งหรือเปล่าที่ทำให้รัฐบาลเนี่ยจะจัดการประชุมผู้นำอาเซียนเดือนมิถุนายน
ผมคิดว่าการประชุมนานาชาติทั้งหลายที่เกิดขึ้นในขณะนี้นะครับแล้วก็โดยเฉพาะถ้าเป็นการประชุมอย่างเช่นอาเซียนบวก3ในเรื่องสาธารณสุขหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ ครับ
ก็คงเป็นที่จับตา ของทั้งสมาชิกทั้งชาวโลกอยู่แล้ว
ครับ
หลังจากสิ่งที่เกิดขึ้นที่พัทยา
ครับ
นะครับเพราะนั้นผมก็ต้องขอขอบคุณที่ทุกฝ่ายได้ให้ความร่วมมือในการทำให้การจัดการประชุมครั้งนี้เนี่ยเป็นไปด้วยความเรียบร้อย
ครับ
นะครับแล้วก็ขณะนี้เราก็ยังมุ่งหน้าในการที่จะเตรียมความพร้อม ในการที่จะประชุมที่ภูเก็ต
ครับ
ในเดือนหน้าในส่วนของอาเซียนที่ถูกเลื่อนออกไป
ครับ
จากการประชุมที่พัทยา
ใช่ซึ่งชัดเจนแล้วว่าการประชุมที่ภูเก็ตเนี่ยท่านนายกจะหยิบพรบความมั่นคงมาใช้
คือเป็นข้อเสนอของฝ่ายความมั่นคงในขณะนี้
ครับ
นะครับ จริงๆข้อเสนอของเขาเนี่ยไม่ได้มีอะไรน่ากลัวลึกลับซับซ้อนนะครับผมบอกได้เลยนะครับมี2เรื่องที่เป็นความต้องการ
ครับ
เรื่องแรกก็คือว่า เราคิดว่าการดูแลรักษาความปลอดภัยเนี่ยคงจะพึ่งเจ้าหน้าที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งฝ่ายเดียวคงไม่ได้ นะครับซึ่งตามปกติก็คือทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ครับ
นะครับภาระเขาก็เยอะแล้วก็ ความพร้อมนะฮะแล้วก็ข้อจำกัดต่างๆเนี่ยเราก็ทราบกันอยู่นะครับเพราะฉะนั้นการที่มีการประกาศใช้อำนาจจะเป็นตามกฎหมายความมั่นคงหรืออำนาจอื่นใดก็แล้วแต่
ครับ
ก็จะช่วยให้มีความยืดหยุ่นความคล่องตัวในการเอาเจ้าหน้าที่ฝ่ายอื่นเช่นทหารหรือข้าราชการฝ่ายอื่นเนี่ยเข้ามาช่วยทำงานนี้
ครับ
ประการที่2ก็คือว่า ถ้าเรามีการประกาศใช้กฎหมายอย่างเช่นกฎหมายความมั่นคงเนี่ย รัฐบาลก็จะมีอำนาจเพิ่มเติมขึ้นมานะครับเช่น
อืม
การดูแลเกี่ยวกับการควบคุมการใช้เส้นทางคมนาคม
เออ
นะตรวจคนเข้าออกหรืออะไรก็แล้วแต่
ฮะ
มีข้อกำหนดบางอย่างซึ่งก็จะทำให้การดูแลในเรื่องการชุมนุมเนี่ย มันทำได้ง่ายขึ้น
ครับ
นะฮะเขาต้องการเท่านี้นะฮะทีนี้ก็จะต้องไปดูแหละครับว่าสิ่งที่ต้องการ2เรื่องนี้เนี่ย มันมีช่องทางไหนบ้างซึ่งจะทำให้เราได้สิ่งเหล่านี้มานะช่องทางหนึ่งแน่นอนก็คือกฎหมายความมั่นคง
ครับ ครับ
นะครับแต่ขณะนี้ผมก็ให้ทางฝ่ายกฎหมายของทุกส่วนนะฮะสำนักนายกก็ดูอยู่กองทัพก็ดูอยู่ตำรวจก็ดูอยู่ว่าการจะประกาศเนี่ยมัน ต้องเป็นไปตามเงื่อนไขที่กำหนดไว้ในตัวกฎหมายนะครับ เข้าเงื่อนไขหรือไม่เข้าแล้วการประกาศจะประกาศแบบไหนอย่างไรแล้วต้องไปทำความเข้าใจนะครับไม่ให้คนมีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าถึงได้มีการประกาศกฎหมายตรงนี้
ครับ
แต่ว่ากฎหมายนี้ก็ใช้อยู่ปัจจุบันเนี่ยนะครับ ก็ใช้อยู่ตามจังหวัดชายแดนอยู่แล้ว
พอหยิบกฎหมายนี้มาใช้เนี่ยสำหรับการประชุมนั่นหมายความว่าทหารจะเป็นเจ้าภาพในการดูแลความปลอดภัย
ไม่ฮะก็เป็นการผสมผสานครับไม่ได้ไประบุเฉพาะเจาะจงว่าเป็นทหาร
ครับ
นะครับก็เป็นกอรมนเข้ามากอรมนนี่ก็ประกอบไปด้วยทุกฝ่ายครับ
ครับครับ วันนั้นที่มีการประชุมเนี่ยนะฮะหมายถึงเดือนมิถุนาที่จะถึงเนี่ยจะห้ามการชุมนุมในจังหวัดภูเก็ตเลยไหมฮะ
เราก็ไม่อยากให้มีการชุมนุมนะครับแต่ว่าถ้าการชุมนุมอยู่ในขอบเขตที่กฎหมายอนุญาตก็ทำได้นะครับแล้วก็แน่นอนที่สุดถ้าเรามีการประกาศใช้กฎหมายแล้วมีอำนาจพิเศษบางอย่างเนี่ยเราก็คงจะสามารถบริหารจัดการเรื่องของการชุมนุมได้ง่ายขึ้น
ครับ ตีกรอบไหมครับว่าต้องไกลจากที่ประชุมสัก 5 กิโล
ผมไม่คิดว่าจะไปทำอะไรอย่างนั้นได้นะครับ
ครับ
มันทุกอย่างก็ต้องเป็นไปตามอำนาจที่มีอยู่ในกฎหมายครับ
ก็ถ้าพูดอย่างนี้ก็ยังสามารถที่จะมีการชุมนุมได้ที่ภูเก็ต
ก็จะมีหรือไม่เราก็ยังไม่ทราบนะครับแล้วก็การประกาศควบคุมในเรื่องของการใช้เส้นทางอะไรต่างๆมันก็อาจจะเป็นตัวที่ช่วยได้
ครับ
นะครับแล้วก็ใจผมเนี่ยผมก็อยากจะบอกย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าการใช้สิทธิ์ก็ทำได้แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของการประชุมอาเซียนเนี่ย
ครับ
มันเป็นเรื่องของประเทศเป็นเรื่องของโลก
ครับ
เป็นเรื่องของหน้าตาเกียรติภูมิความเชื่อมั่น
ครับ
นะครับผมก็อยากจะ บอกกับทุกคนนะครับว่าไอ้เรื่องที่เป็นปัญหาภายในของเราเนี่ยอย่าให้กระเทือนตรงนั้นเลย
ครับ
นะครับแล้วก็บัดนี้เนี่ยเราก็มีคณะกรรมการที่สภาตั้งขึ้นมาเปิดโอกาสทุกฝ่ายเข้าไปมีส่วนร่วมอยู่แล้วจะเป็นเรื่องการที่อยากจะไปดูแลสะสางเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในอดีตที่ผ่านมาหรือจะเป็นในเรื่องของความสมานฉันท์ปรองดองผ่านกระบวนการของการแก้ไขปรับปรุงกฎหมายที่เห็นว่าไม่เป็นธรรม
ครับ
ช่องทางมีอยู่แล้ว นะครับแล้วก็ประเด็นอื่นๆเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ได้ยืนยันมาโดยตลอดมีปัญหาอะไรเนี่ยร้องเรียนมาเนี่ยผมก็รับฟัง
ครับ
นะครับแล้วก็มีคำตอบ
ครับมีผู้นำประเทศไหนบ้างไหมครับที่เขาขอกำลังอารักขาดูแลเป็นพิเศษ
คือ